สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆมื้อนี้พาหมุนเข้าป่ากล้วย เบิ่งต้นกล้วย โอ้ย ยุงเต็มหน้าเฮาอยู่ มาเบิ่ง วันนี้นะคะ ต้นกล้วยหอย หอยมาเจาะหูมันจ้ะ นี่คือมีดผลงาน ต้นคะน้าชยาคะน้าเม็กซิกันคะน้าเม็กซิโก หักกิ่ง เจาะหูเราก็เสียบไว้ เจาะหูไปถึงแกนกลาง เสียบไว้ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ ต้นกล้วยพูนน่ะ สูงมาก สูงมาก ส่ำตึกสองชั้น ข้อยก็เลยจะบ่ให้มันสูง ข้อยจะให้มันแตกยอดออกข้างต้น ข้างต้นฝั่งนี้จ้ะ เจาะแล้วก็น้ำก็ไหลออก เข้าไปถึงแกนกลางมันเลยจ้ะ เอาคะน้าชยาเสียบมันไว้ ถ้ามันโป่งขึ้นมาก็บ่ให้มันดันขึ้นไปอีก จะให้มันโผล่ออกจากรูนี้เลยจ้ะ บ่ฮู้ว่าลม ลมคืนนี้มันจะพัดบ่ บ่ฮู้ว่าลมคืนนี้จะพัดเฮ็ดให้มันล้มบ่ได้จ้ะ มันสูงสูง แต่ว่า เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ อยากให้มันออกปีคือจั่งหมู่ ให้มันออกปีอยู่กลางต้นเลย แวบ ให้มันทะลุออกมานี่ มันจะใส่ได้บ่ อันนี้กิ่งผักชะยาคะน้าชะยาปักหัวมันไว้บ่ให้มันดันขึ้น ทดลองนะคะ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงมาดูผลงานต่อ บ๊ายบาย ถ้าเฮาเบิ่งผ่านจากหน้าต่างไปจ้ะ ต้นกล้วยที่ไปเฮ็ดมาบางหนึ่งจ้ะ มันแตกหน่อ หนึ่ง สอง สาม อยู่ข้างใน ต้นที่เฮ็ดคือต้นที่สูงที่สุดจ้ะ เบิ่งว่าลมคืนนี้จะเฮ็ดให้มันโค่นล้มบ่ เพราะว่าไปเจาะไส้ข้างในมันไว้จ้ะ จนว่าใจกลางมันเลย จนว่าหยวกเข้าไปข้างในหยวกกล้วยมันเลย แล้วก็เอาคะน้าชะยาเนี่ยจ้ะ คะน้าชะยาที่ปลูกอยู่เนี่ย ตัดกิ่งแล้วก็เสียบเข้าไปกลางต้นมันเพื่อที่จะบ่ให้ใจมันดันขึ้นไปข้างเทิงจ้ะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด มันจะต้านต่อแรงลมได้บ่ เพราะว่ามันสูงนำจ้ะ ก่อนมันจะออกปี มันจะล้มก่อนหรือมันจะไปรอดก็รอลุ้นกันค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกทุกทุกคืนแล้วก็ลมแรงมากๆ ต้นที่เฮ็ดคือต้นที่สูงที่สุด เราจะบันทึกกิจกรรมไว้นะคะ ว่าเธอจะทำสำเร็จหรือเปล่า หรือต้นไม้มันจะล้มไปก่อนนะคะ ลุ้นกันค่ะ